หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะอายุ 48 ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ 9 มกราคม 59 ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก 4 รอบเป็น 8 รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก 30 แสงจบแสงวันที่ 26 กันยา 59 ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก 3 เดือน 3 เดือนแรก ก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา 6 เดือน 6 เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่ 2 ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ 12 โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่ 2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน 2 แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น 12 โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวราพรแสงตาขุนค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่มค่ะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณ10 เดือนที่แล้วอะค่ะคำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลย ไปหาหมอแล้วหมอก็ คลำก็คือหมอก็ยังวินิจฉัยว่าเป็นก้อนปกติค่ะ แล้วก็ไปหาหมออยู่แบบนี้เรื่อยๆ ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ2 อาทิตย์มีอาการปวดมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณ1 อาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งค่ะ เป็นกึ่งมะเร็ง แล้วก็ ให้เรามาหาหมอเรื่อยๆ ก็คือทุกเดือนทุกเดือน ก็มีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันตึงๆที่แผลที่ว่าผ่ามาค่ะ ตึงมาก แล้วก็เลยไปหาหมอ หมอก็นัดซาวเลยอีกวันหนึ่ง ค่ะ ซึ่งตอนนั้นจากตอนแรก1ก้อนใช่ไหมคะ วันนั้นที่ซาวอะค่ะ คือมันกลายเป็น10 กว่าก้อน คือตอนนั้นตกใจมากอะค่ะ คือทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่า เฮ้ย เราคงไม่เป็นอะไรร้ายแรงกว่านี้ ก็คือคิดอยู่เสมอ คิดแต่ในทางที่ดี แล้วหมอก็นัดผ่าตัด ผ่าตัดออกมาก็คือ คว้านให้ลึกกว่าเดิม คว้านให้ลึกกว่ารอบแรกที่ผ่ามา ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำชิ้นเนื้อตรงนั้นนะคะ ไปตรวจดูว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเนื้อดี อีก1 อาทิตย์หมอก็นัด ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้องตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะ สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าตัดเต้านมทิ้ง คือสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีก มันยิ่งสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถึงขั้นจะไปพบจิตแพทย์อะค่ะ แล้ว ผ่าได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ได้มาเจอ พี่อู๊ดกับคุณพึ่งค่ะ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1 อาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมแผลถึงแห้งไวจัง คือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้น มาเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะ ที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้